Hi everybody. คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอักษรผสม หรือ Compound Consonants กันนะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการเรียน ครูอยากให้ทุกคนเขียนตัวเลขและตัวอักษรตามลำดับตามนี้นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อักษรผสมตัวแรกที่เราจะเรียนในคลิปนี้ก็คือตัว เอ็น จี ซึ่งจะตรงกับตัวงองูในภาษาไทยค่ะ ตัวที่สองคือตัว เอ็น เค เอ็น เค ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นตัวสะกดนะคะ ตรงกับตัวงองู คอควายการันในภาษาไทยค่ะ สาม ซี เอช อักษรผสม ซี เอช ก็จะตรงกับชอช้าง ชอชิงในภาษาไทยค่ะ สี่ ซี เค ซี เค ตรงกับอักษรไทยคือตัวคอควายค่ะ ห้า ซี อี ซี อี ตรงกับอักษรไทยคือตัวซอโซ่ค่ะ หก เอส เอช เอส เอช ตรงกับอักษรไทยคือตัวชอชิง ชอช้างค่ะ เจ็ด เค เอช เค เอช ตรงกับอักษรไทยคือตัวขอไข่ค่ะ แปด ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู เอช ตรงกับอักษรไทยคือตัวฮอนกฮูกและตัววอฮอค่ะ เก้า ที เอช ที เอช ตรงกับอักษรไทยคือตัวทอทหาร ทอธง ทอถุง ทอผู้เฒ่า และตอเต่าค่ะ สิบ เอส อี เอส อี ตรงกับอักษรไทยคือตัวซอโซ่ค่ะ สิบเอ็ด คิว ยู คิว ยู ตรงกับอักษรไทยคือตัวคอวอค่ะ สิบสอง จี อี อักษรผสม จี อี ตรงกับอักษรไทยคือตัวจอจาน ยอยักษ์ค่ะ สิบสาม พี เอช อักษรผสม พี เอช ตรงกับอักษรไทยคือตัวฟอฟัน พอพาน พอสำเภาค่ะ การเรียนอักษรผสม Compound Consonants ก็ทำให้เราได้ตัวอักษรเพิ่มขึ้นอีกหลายตัวเลยใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเขียนชื่อคน ชื่อสถานที่ และศัพท์เฉพาะได้มากขึ้นค่ะ รวมทั้งช่วยในการอ่านภาษาอังกฤษของเราด้วยค่ะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ